ในสมรภูมิการค้าระหว่างประเทศ ทรัพยากรคืออาวุธสำคัญที่แต่ละชาตินำมาใช้ต่อรองผลประโยชน์ โดยหนึ่งในทรัพยากรที่ทรงอิทธิพลมากที่สุดในยุคเทคโนโลยีคือแร่หายาก ซึ่งเป็นวัตถุดิบหลักในการผลิตอุปกรณ์สมัยใหม่ ตั้งแต่สมาร์ทโฟน รถยนต์ไฟฟ้า ไปจนถึงอาวุธยุทโธปกรณ์ขั้นสูง ตลอดช่วงที่ผ่านมาประเด็นแร่หายากได้กลายเป็นจุดปะทุหลักของความขัดแย้งระหว่างสหรัฐและจีน เนื่องจากจีนซึ่งเป็นผู้ผลิตและครอบครองแร่หายากรายใหญ่ที่สุดของโลก ได้ออกมาตรการจำกัดการส่งออก ส่งผลให้สหรัฐแสดงความไม่พอใจ และขู่ตอบโต้ด้วยการขึ้นภาษีนำเข้าสินค้าจีน แต่แร่หายากไม่ใช่ทรัพยากรเดียวที่มีความสำคัญต่อเศรษฐกิจยุคดิจิทัล อีกหนึ่งแร่ที่มีบทบาทเชิงยุทธศาสตร์ไม่แพ้กัน คือทองแดง โลหะคุ้นตาที่ราคาพุ่งทำสถิติสูงสุดใหม่ หลังจากประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ประกาศขึ้นภาษีนำเข้าทองแดงถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อดึงฐานการผลิตกลับสู่สหรัฐ ทำไมทองแดงจึงมีความสำคัญต่อเศรษฐกิจโลกยุคใหม่ ทำไมทองแดงถึงกลายเป็นแร่ยุทธศาสตร์ และในวันนี้ใครกันคือผู้ครอบครองอำนาจการผลิตทองแดงรายใหญ่ของโลก วันนี้ The Briefer จะพาไปหาคำตอบ แต่ก่อนจะไปชมคลิปนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ปอและทีม Spotlight ด้วยนะครับ ในอดีต ทองแดงเคยถูกมองว่าเป็นเพียงวัตถุดิบอุตสาหกรรมทั่วไป แต่ปัจจุบันมันได้กลายเป็นทรัพยากรยุทธศาสตร์ของยุคใหม่ ที่มีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนทั้งการเปลี่ยนผ่านด้านพลังงาน และการปฏิวัติดิจิทัลของโลก วันนี้ทองแดงเป็นวัสดุพื้นฐานที่อยู่เบื้องหลังเทคโนโลยีแทบทุกแขนง ตั้งแต่ปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ ระบบไฟฟ้า พลังงานหมุนเวียน ไปจนถึงศูนย์ข้อมูลที่คาดว่าจะเพิ่มจำนวนเกือบ สอง เท่าภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสาม รวมถึงรถยนต์ไฟฟ้า แผงโซลาร์เซลล์ ชิปคอมพิวเตอร์ และระบบกักเก็บพลังงาน สิ่งเหล่านี้ล้วนต้องอาศัยทองแดงเป็นส่วนประกอบหลัก เพราะทองแดงมีคุณสมบัติการนำไฟฟ้า และความร้อนที่โดดเด่น ทนการกัดกร่อนได้ดี และมีความยืดหยุ่นสูง ทำให้กลายเป็นวัสดุสำคัญในสายไฟ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ และโครงสร้างพื้นฐานทางเทคโนโลยีของโลกยุคใหม่ แม้ทองแดงจะถือเป็นโลหะที่หาได้ง่าย โดยเป็นธาตุที่มีปริมาณมากเป็นอันดับที่ ยี่สิบหก ในชั้นเปลือกโลก และคาดว่ามีสำรองอยู่ราว แปดร้อยเก้าสิบ ล้าน ถึง หนึ่งพัน ล้านตันทั่วโลกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปัญหาคือความต้องการทองแดงทั่วโลกก็กำลังเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วเช่นกัน ปัจจุบันความต้องการทองแดงพุ่งขึ้นอย่างต่อเนื่อง จากแรงขับของยุคพลังงานสะอาด และเทคโนโลยีดิจิทัล หลายสำนักคาดว่าภายในปี สองพันห้าร้อยเก้าสิบสาม ความต้องการจะเพิ่มขึ้นเกือบ สอง เท่าจากปัจจุบัน ขณะที่แหล่งผลิตใหม่กลับมีจำกัด และต้นทุนการขุดก็สูงมากขึ้นเรื่อยๆ ขณะที่รายงานของ Wood Mackenzie ประเมินว่าในอีก สิบ ปีข้างหน้า ความต้องการทองแดงอาจเพิ่มขึ้นอีกกว่า แปดจุดสอง ล้านตันต่อปี รวมเป็นประมาณ สี่สิบสองจุดเจ็ด ล้านตัน หรือเพิ่มขึ้นราว ยี่สิบ สี่เปอร์เซ็นต์ สาเหตุหลักมาจากการเกิดขึ้นพร้อมกันของสี่เทรนด์ใหญ่ทั่วโลกได้แก่ การเติบโตของ เอ ไอ และศูนย์ข้อมูล การเพิ่มขึ้นของงบประมาณด้านกลาโหม การเร่งอุตสาหกรรมในอินเดียและเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และการเปลี่ยนผ่านด้านพลังงานโดยเฉพาะในรถยนต์ไฟฟ้าและพลังงานหมุนเวียน นักวิเคราะห์จากวูดแมคเคนซี่เตือนว่าแนวโน้มทั้งหมดนี้อาจทำให้ความต้องการทองแดงรวมพุ่งขึ้นถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบแปด จนทำให้ทองแดงกลายเป็นคอขวดเชิงยุทธศาสตร์ของการเปลี่ยนผ่านพลังงานโลก หรือวัตถุดิบที่หากขาดไปแม้เพียงเล็กน้อย ก็อาจทำให้เครื่องจักรแห่งเศรษฐกิจสะดุดทั้งระบบ นักวิเคราะห์ชี้ว่าหากห่วงโซ่อุปทานทองแดงเกิดสะดุด หรือภาคอุตสาหกรรมไม่สามารถเร่งขยายกำลังการผลิตได้ทันต่อความต้องการที่พุ่งสูงขึ้น ผลลัพธ์อาจลุกลามเป็นโดมิโนทางเศรษฐกิจที่กระทบตั้งแต่การผลิตพลังงานสะอาด รถยนต์ไฟฟ้า ไปจนถึงอุตสาหกรรมเทคโนโลยีทั่วโลกในระยะยาว ด้วยความสำคัญเชิงยุทธศาสตร์ในระดับนี้ทำให้ประเทศที่เป็นเจ้าของแหล่งสำรอง หรือเป็นผู้ผลิตทองแดงรายใหญ่ของโลก มีสิทธิ์ที่จะกลายเป็นผู้เล่นที่มีอำนาจต่อรองสูง บนเวทีเศรษฐกิจและพลังงานโลกในอนาคต ข้อมูลจากสำนักงานสำรวจธรณีวิทยาแห่งสหรัฐอเมริกาหรือ ยู เอส จี เอส ระบุว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประเทศที่มีปริมาณสำรองทองแดงมากที่สุดคือ ชิลี ที่มีสำรองทองแดงประมาณ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ล้านตัน ออสเตรเลีย ที่มีสำรองทองแดงประมาณ หนึ่งร้อย ล้านตัน เปรู ที่มีสำรองทองแดงประมาณ หนึ่งร้อย ล้านตัน ส่วนประเทศที่มีการผลิตทองแดงมากที่สุดในโลกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ได้แก่ ชิลี ที่ผลิตทองแดงได้ราว ห้าจุดสาม ล้านตัน สาธารณรัฐประชาธิปไตยคองโก อยู่ในอันดับสองของโลก ด้วยปริมาณผลิต สามจุดสาม ล้านตัน เปรู ที่ผลิตทองแดงได้ประมาณ สองจุดหก ล้านตัน ทำให้กล่าวได้ว่าอเมริกาใต้โดยเฉพาะชิลีและเปรู ยังคงเป็นหัวใจของอุตสาหกรรมทองแดงโลก ขณะที่แอฟริกาโดยเฉพาะคองโกกำลังกลายเป็นพลังใหม่ในห่วงโซ่อุปทานโลหะสำคัญของศตวรรษที่สองสำหรับประเทศไทยกรมทรัพยากรธรณีระบุว่าแม้เราจะมีแหล่งแร่ทองแดงอยู่หลายแห่งทั่วประเทศ แต่แหล่งที่มีมูลค่าจริงๆทางเศรษฐกิจมีอยู่ไม่มากนัก ทำให้ผลผลิตภายในประเทศยังไม่พอใช้ จึงต้องนำเข้าทองแดงจากต่างประเทศเป็นหลักเพื่อรองรับความต้องการของภาคอุตสาหกรรม พื้นที่ที่พบแหล่งทองแดงสำคัญ ได้แก่ จังหวัดเลย ซึ่งถือเป็นแหล่งผลิตหลักของไทย รวมถึงนครราชสีมา เพชรบูรณ์ อุตรดิตถ์ แพร่ น่าน ลำปาง ลพบุรี ฉะเชิงเทรา และกาญจนบุรี พูดง่ายๆ คือไทยไม่ได้มีทรัพยากรทองแดงมากพอในการพึ่งพาตัวเองได้ จำเป็นต้องพึ่งประเทศคู่ค้าเป็นหลัก จึงต้องบริหารความสัมพันธ์ทางการค้าให้ดี และกระจายความเสี่ยงเผื่อไว้ในอนาคต จากที่เล่ามาทั้งหมดจะเห็นได้นะครับว่าในโลกที่เทคโนโลยีกลายเป็นเครื่องยนต์หลักของเศรษฐกิจโลก ทองแดงได้เปลี่ยนสถานะจากโลหะอุตสาหกรรมธรรมดามาเป็นทรัพยากรยุทธศาสตร์ที่ทุกประเทศต่างต้องการครอบครองหรือเข้าถึงให้ได้ สำหรับประเทศไทยแม้จะไม่ได้เป็นผู้ผลิตรายใหญ่ แต่ก็ยังอยู่ในห่วงโซ่เศรษฐกิจโลกที่ต้องพึ่งพาทองแดงอย่างลึกซึ้ง การบริหารความสัมพันธ์ทางการค้าอย่างรอบคอบ การกระจายแหล่งนำเข้า และการผลักดันอุตสาหกรรมรีไซเคิลโลหะในประเทศ อาจกลายเป็นเกราะป้องกันที่ช่วยลดความเปราะบางความผันผวนของตลาดโลก ในยุคที่ทรัพยากรคือพลังอำนาจ ทองแดงอาจไม่ใช่สินทรัพย์ที่ปลอดภัยเหมือนทองคำ แต่ในทางเศรษฐกิจมันคือทองคำสีแดงที่จะชี้ชะตาอนาคตของอุตสาหกรรม และเทคโนโลยีทั่วโลกในอนาคต เพื่อนๆคิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ